นี่สองอันสุดท้ายนะครับอ่ะ ตอนนี้จำไม่ได้แล้วตัวไหนกินไปบ้าง หน้าเหมือนกันหมดเลยเออ โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โหอร่อยอร่อยอร่อยนี่นี่นี่เพื่อนๆดูนะนี่เม็ดสีแดงนะอันนี้นี่นี่นกกระจอกเทศนี่เอา ปุ๊บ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 นี่นี่ดูโอ้ย ของโปรดของชอบใช่ไหม โอ้ชอบกินเชอร์รี่นี่เอง
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้มินินอยู่ที่ฟาร์มหมอปอนะครับนี่ใช่ไหมมินินฟาร์มหมอปออ๋อนี่ผ้าพันคอไก่ไง ไม่ไม่สีเหมือนเสื้อมินินเลย ฮะอ๋อมาด้วยกันหรือเปล่า ตอนนี้มินินกำลังจะไปเก็บไข่กับให้อาหาร
มินิน
ม้ากับแพะใช่ไหมมินินนะ นี่เพื่อนๆม้า โอ้นี่นี่มารอกินเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมินินไปเก็บไข่ก่อนนะเดี๋ยวมาป้อนแครอทนะเออเรามาถึงรังของไก่แล้วนะครับ โอ้นี่ไข่เต็มเลยมินินโอ้ ตอนนี้มินินกำลัง เก็บไข่นะครับอ่าค่อยๆวางค่อยๆวางอ่า ไหนกี่แล้วสองนี่ไก่ไม่มาหรอกเออไม่ต้องกลัวเอออ่ะ
Okay.
เบาๆเบาๆเบาๆเอออีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกฟองนึงเออเรียบร้อยสี่ฟองตอนนี้เรากำลังจะไปป้อนนมแพะกับให้อาหารม้านะครับนี่เอาแล้วนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยตัวนี้มารอแล้วโอ้ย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 กินไปแล้วกินไปแล้วโอ้ยเยอะมากมินินลูก โอ้ เอ้ยนี่ของมินินนะมินินบอกว่าเจ้าตัวใหญ่มากเอาไปกินเลยโอ้ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก วันนี้ออกมารอเต็มเลยเนี่ยมินิน เร็วเออเร็ว
ตายนะ
เอออย่าแย่งกันนะเร็วเข้าคิวกันนะครับเร็วมินินเร็ว
ตายนะ
เออเข้าคิวกันนะครับอย่าแย่งกัน
Okay.
ไปให้ตัวนู้นหน่อยได้ไหม
อ่าให้ตัวไหนให้ตัวไหน
Okay.
ตัวนู้น
ตัวไหนโอ้มันไกลไปนี่อ่ะตัวนี้อ่ะสีดำนะสีดำมาแล้วอ่ะสีดำมาเร็วสีดำเออโอ้ยตัวนี้ตัวนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาบอกไม่ได้ฉันต้องกินก่อนเออโอ้ตัวนี้สวยมาก ขาวลายดำโอ้ นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนโอริโอสีโอริโอโอ้ยสวยมากตัวนี้ โอ้แต่ตัวนี้ชอบมากเลยเนี่ย ดำลายจุดขาวเอ
Okay.
อโอ้ยนี่ก็ น้ำตาลขาวโอ้สวยสวยสวยนี่สองอันสุดท้ายนะครับอ่า ตอนนี้จำไม่ได้แล้วตัวไหนกินไปบ้าง หน้าเหมือนกันหมดเลยเออ ต่อไปเป็นการป้อนนมนะครับ โอ้ย อ่ะดูดจุ๊บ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 อู้จุ๊บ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 ใจเลยโอ้ โอ้โอ้โอ้ยดึงดึงอ๋ออ๋อต้องอ่ะต้องเขาบอกว่าให้ยกสูงสูงอ่ะ ว้าว โอ้ยตัวนี้อือหืออือหืออือหือโอ้ยแรงเยอะแรงเยอะ โอ้โหอ่ะ แบ่งตัวอื่นบ้างบ้างอ่ะ กิน จำน้ำลายกันได้เปล่าเออ ไหนไหนตัวไหน สีดำไหน อ๋อมินินบอกว่าให้แบ่งให้ตัวสีดำมั่ง
Okay.
อ่ะตัวสีดำนี้ก่อนอ่ะตัวสีดำนี้อ่ะอ่ะ จุ๊บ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 นี่ม้าใกล้ๆเลยเนี่ยไม่เกิดมาไม่เคยเห็นม้าใกล้ๆขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้ โอ้ยนี่ไล่กันแล้วไล่กันแล้วเล่นเล่นเล่นกันเล่นกันอ่าบอกฉันกินบ้างฉันกินบ้างเออ อร่อยอร่อยงำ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  ตัวนี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมารอเดี๋ยวมารออ่ะมินินให้เร็ว ลุย
เอาเลยนะ คณะ
มาตัวนี้ตัวนี้ยังไม่กินเลย โอ้ยฟันม้านี่เกือบงับนิ้วแล้วโอ้ยไก่เหมือนที่ดูบัวเลยอ่ะใช่ไหมมันร้องไงนะที่มินินร้องอ่ะ ไหนรู้รู้จักด้วยเหรอสีโอริโอ ใช่น่ะสีแบบ สีขาวแบบสอดไส้ดำเนี่ยเออโอริโอเหมือน
อาหารเขาอยู่ตรงนี้
ใช่เขากินอาหารไก่ไงใช่ไหม อ่าแล้วแมวเขาไม่อยู่ติดกับกรงไก่ทำไม อ๋อเขามาเฝ้าไก่หรือเปล่ามินิน กลัวมีคนมาขโมยไก่ไงเขาเลยมาเฝ้าอ่ะใช่ปะ อืมเขาเรียกแมวเลี้ยงไก่แมวเลี้ยงไก่ตอนนี้มินินกำลังจะไปดูดูอะไรมินิน
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศอ่า นกกระจอกเทศมินินต้องสำรวมนะครับ เอ้ยไม่ใช่นั่นพระเออเขาเดินออกมาแล้วโอ้ย กระย่องกระแย่งมาแล้วมินินนี่ เขาบอกว่าใครมาเรียกฉันไหนเมื่อกี้ใครมาเรียก มินินมาดูนี่แล้วโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เหยียบอะไรเหยียบอะไรเหยียบอะไร อ๋อ ผลไม้อะลูกผลไม้อะมันกินลูกเชอรี่เว้ยมินิน เอ้า ของอาหารเขาที่มินิน
Wow.
อันเราเอาเชอรี่ให้นกกันดีกว่าเอาไหม
Okay.
นี่นี่นี่หาตามพื้นเนี่ยมีลูกสีแดงแล้วนู่นนี่นี่มินินสามลูกนี่ เออสี่ลูกอ่ะอ่ะเก็บมาเลยเออ นี่
นกกระจอกเทศ
เออนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยนี่ กินไปแล้วมินินโยนอีกแล้วโยนอีกนั่นตรงขามินินอ่ะ อ่ะโยนให้เขาเลยโยนให้เขาเลย เอ้ยโยนโยนให้ลงสิ เอ้ยโยนให้ผ่านรั้วสิเออ เออเนี่ยเนี่ย อ๋อกินโอ้ยของโปรดของโปรด เอามินินโอ้มินินสนุกใหญ่เลยเออโยนไปโยนกินแล้วกินแล้วโอ้ยฉกกินแล้วโอ้ยของโปรดประโยชน์เยอะ โอ้โหมินิน มินินสนุกใหญ่มินินสนุกใหญ่ว้าวก็ชิกชกหัว อันนี้นี่หนึ่งลูกอ่ะโอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โอ้ยของโปรดของชอบเหรออันนี้นี่ลูกหนึ่งลูกอ่ะ
Wow.
เออโอ้ นี่เพื่อนๆนี่ พ่อเก็บมาให้มินินโยนให้นกกระจอกเทศนะครับ มินินมาตรงนี้เร็วนี่นี่นี่มาอ่ะ
เจอสีเหลือง
อ่ะหยิบหยิบไอโยนให้เขาเร็ว อ่ะสีเขียวกินเหรอเฮ้ยโยนไปตรงพื้นเขาติอย่าโยนใส่หัวเขา เออโยนนะเออนะอุ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยโอ้ เออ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 ค่อยๆโยนเออกินใหญ่เลย
เขากินสีเขียว
สีเขียวเขาก็กินเหรออุ้ยเขาชอบ นี่นี่นี่เอานี่
Okay.
ในมือพ่ออ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่บอกเขาเรามานี่มากินเรามากิน มากินมากินเดี๋ยว เอออย่าโยนใส่ตัวเขาดิไปติดบนตัวเขานะเออเออนั่นหล่นมาแล้วหล่นมาแล้วโอ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
Wow.
โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โหอร่อยอร่อยอร่อยนี่นี่นี่เพื่อนๆดูนะนี่เม็ดสีแดงนะ อันนี้นี่นี่นกกระจอกเทศนี่อ่ะ ปุ๊บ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 นี่นี่ดูโอ้ย ของโปรดของชอบใช่ไหม โอ้ชอบกินเชอร์รี่นี่เอง อ่ะเก็บมาหมดเลยนี่โอ้โหมีเก็บที่ร่วงหมดต้นแล้วเนี่ย เออโอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โอ้ชอบชอบ ชอบโอ้นกกระจอกเทศบอกอร่อยมินินก็บอกสนุกโอ้ อ่าไม่กลัวนะเนี่ยพอตัวใหญ่ไม่กลัว พอไก่ตัวเล็กก็กลัวนี่เพื่อนๆเราต้องมาเด็ดจากต้นเลยนะครับอ่ามินิน ไปให้เขาไปให้เขา อ่าเดี๋ยวอ่ะโยนเข้าไปให้เขาเห็นนะ เออเอากินแล้วโอ้ยชอบมากอร่อยมาก ไม่เป็นไรพ่อเด็ดให้นี่ อีกหนึ่งลูกอ่ามินินอ่ะ อ่ะเขาไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะไปเรียกมาแล้วกุ๊ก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  กุ๊ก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 เอ้ยไม่ใช่ไก่นะเนี่ยเอ้ยแต่แต่เขามานะแต่เขามานะ นี่มินินมาแล้วเอาโยนแล้วโยนแล้ว เอ้ยไปนั่นแล้วเออกินไปแล้วโอ้โห โหนี่มีกินลูกเล็กด้วยอุ้ย ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมินินด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไว้มินินพามาเที่ยวอีกนะครับอ่าวันนี้ มินินไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์
Was all in good fun. Pop goes the weasel.